เห็นหลายอยู่เนาะหลังนี่
จ้ะ
มาเบิ่งครับผม นี่สิก็ส่งหลายอยู่
ส่งที่น้ำเดือดอยู่นี่
โอ้ยหลายคนบ่
หลาย โอ
เอานั่นเด้กิ้นงามอยู่ตัว
หลังที่สอง
โอ้ โหคือส่งไปได้หลายอยู่
เอ้
โอ้ยปลากังปลากังฝูง
ยปลากั้งไอ้ปลากั้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมสองแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า วันนี้พอกันวันที่18นะคะ18ตุลาคม2568จ้าวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กค่ะ ลงหอยลงหองเนาะ
แม่นครับเปลี่ยนแผนหาอยู่หากินแบบใหม่ครับผม
ตุ่มไม้นะคะพี่น้อง กะพาลงหอยลงหองมาใส่ตุ่มใส่หมูจ้ะ ดักปลาดักกุ้งดักปูเนาะ
แม่นครับ
แล้วแต่สิได้สิหมานจ้ะถ้าสิได้สิหมานหยังกะกินได้ก็เอาเบิดจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้เฮาลงหอยลงหองสิได้สิหมานบ่เนาะจ้าสิได้หยังเฮ็ดกับข้าวเนาะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม หลังแรกที่ใส่ให้เบิ่งครับผม
หลังแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง ก็สิใส่ให้เบิ่งบ่เบิดสุหลังเนาะ
แม่นครับผม
อาหารที่ใส่กะโครงไก่อย่างเดียวเด้อจ้ะพี่น้องช่วงนี้บ่ทันใส่ห้ามเนาะเพราะว่าน้ำไหลเดี๋ยวห้ามจะไหลหนีเบิดจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมช่วงนี้น้ำไหลแห้งครับผมใส่ห้ำบ่ได้ห้ำจะไหลหนีครับผมเพราะว่าโครงไก่ผูกติดกับ มุ้งไว้ครับผมเอาหลังแรกแห่งมันที่ใส่เบิ่งครับผม หมองใส่ก็เป็นทำเลก็เป็นซอกหินแหน่เป็น หนองน้อยๆครับผมเพราะว่าไปใส่หัวใหญ่บ่ได้ครับผมช่วงนี้ น้ำแห้งเหลือเกินครับผมใส่หัวใหญ่น้ำไหล
ไหลบ่ครับ
แห้งครับผม
ไหลมา ดูว่าไหลค่ะ
ครับผม
เรื่องที่ต้องใจ
คือแล้วบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ไหลดอกเนาะ
บ่ไหลบ่ไหล
<laughs> งับเข้าไป
พอละพอละ อยู่แล้วอยู่แล้ว บ่ไปใส่ดอก
ไปเลยอ่ะ
ไหลเข้าไปอัดหันแล้วก็แล้วละมา ไปหลังใหม่ครับผม หลังสองครับผมมื้อนี้เอามุงมา15หลังเด้อครับผมแต่สิบ่ได้ใส่เบิ่งเบิดคู่หลังครับผม แต่สิใส่ซอยกันครับผม นี่แหละครับใส่แรงน้ำหน่อยครับใส่แรงน้ำใหญ่บ่ได้ครับ ช่วงนี้เฮ็ดกะ หายากครับผม
ทดลองก่อนค่ะทดลองก่อนเด้อค่ะถ้ารุ่นน้ำกันตอนยามมาสิมานบ่เนาะ
แม่นครับผม โอ้โค้งใหม่ลมสนั่นเลยครับผม พายุ ถ้าลุ้นน้ำกันตอนยามครับผมบัดนี้
ไม่ค่อยเห็นปลาเลยนะ
บ่เคยเห็นปลาบ่ อ้าว
ปีนี้เขากำลังมา
ถ้าลุ้นตอนยามเพิ่นล่ะเห็นบ่เห็น <laughs> ใส่อีกหลังนึงครับอยู่ใต้หินนี่ครับผม
เผื่อมีปูเนาะ
เผื่อมีปู มีปลา เดี๋ยว คุณครับผมใส่ครับผมไม่แน่นนะครับปลากิ๊ก เอ้ยโอเคครับผม หลังสุดท้ายครับผม
ลูกให้ร้านมันมาเด้อ
<laughs> ถ้าลุ้นกันบัดยามเด้อครับผมบัดนี้สิไปนั่ง อีกแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็สิลงมายามครับผม
มันมาเด้อจ้าหลังสุดท้าย
ครับผมบรรยากาศน้ำลำห้วยลำหองครับผมน้ำตกเด็กน้อยครับผม ไปครับผมไปพักเดี๋ยวจักหน่อยค่อยมายามครับผม ประมาณชั่วโมงกว่า
ส่วนน้ำกันตอนยามจ้า
ไปครับผมบัดนี้ ลงไปหลุดน้ำกันครับผม ได้เวลายามแล้วครับผม นั่งเบิ่งเวลาแล้ว
แล้วกระติกมาเนาะกระตามา
แม่นครับผมชั่วโมงกว่าๆแล้วครับผม ไปครับหลังแรกแห้งมันแต่ว่ามันหลังแรกที่ใส่เด้อครับผม เพราะว่าสิยามลงไปหาหมองที่เคยใส่ครับผมหมองที่ใส่ครับผม
ของแล้ว
มีปลาอย่างไรบ่เนาะครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับผมบัดนี้ เขาจะใส่เป็นเทื่อแรกเด้อครับของปีนี้ครับผม นี่บ่คือ คอยยาวๆคือเต่า <laughs> นี่บ่
เขาเป็นไหนอยู่เลยอ่ะ
บ่ทันเข้าปานใดบ่
ข้างนอกคือหลาย
ข้างนอกหลายบ่
แม่นอกจุ่มหลายๆยามคือเก่าตัวเนาะ
ใส่ได้เห็นเลยไง ยามตัวชั่วโมงกว่าแล้ว
เนาะ
ครับผมข้างนอกก็มี เอาลุ้นเบิ่งครับผม
ข้างนอกจุ่มแบบหลายเลย อู้ครบป่ะ ครบโดดลงไป
ครบบ่ ครบก็ลงน้ำลำห้วยแน่เลยเด้ครับผม
จะหาใหม่ซอยเอาดิ
น้ำก็ยังเลิกแน่ท่วมตุ่มครับผม ปลาอะไรไหม ครับบ่คิด โอ้โอ้โอ้เขาท่าอยู่ตัวครับ
นี่จ้ะแล้วมาบอกเขาร้ายปานใดอ่ะ
นี่อยู่ เนาะ
ตุ่มขาดที่บ่หัวตุ่มใหม่เถอะ
ตุ่มไม่สิขาดอยู่บ่ เคยดูเลย
อยู่หันบ่หลาย
เอาซ้ำนี่ก็ตื่มกันไปครับผม
อันบ่อยากลงน้ำปานใดเด้อพี่น้อง
หอยปิงบ่
พออีปี <laughs> ว่าหันนี่ตอนใส่นะพี่น้องมานั่งพักแล้วไม่คิดว่าคือคันๆขา ออกมาเบิ่งแล้วว่าแม่นเพิ่นเนาะ บ่ได้ลงถ่วมรองเท้าบูทเด้อพี่น้องคือไต่ขึ้นแนวใดซะมาเก่งไม่คิดว่า แรก
หลังแรกแห้งมัน
คือบ่ปานใดเนาะ
บ่ปานใดครับผม
เพิ่นใส่ดูบ่
ไป หลังนี้ครับผมบัดนี้ เป็นจั่งใดอยู่เลิกแน่ครับ
ใจเลิกนี่มีปลาบ่เนาะ อ้ายคือบ่เห็นหอดตอม
เป็นปลาตอมด้วยบ่ เขาใส่ดูบ่เนี่ย ห้วยตัวนี้
แม่น เห็นแต่ทับเขา
สิบ่ได้เพาะปูเพาะคนบ่ เอานั่นเด้
โอ้ หลังที่สอง โอ้ หลังที่สอง พ่อกิ๊กใส่จ้ะพี่น้อง
งามอยู่
สุดยอดอยู่จ้า
ไปบัดนี้ พ่น เข้าท่า เข้าท่า
เล่มมุก
เอา เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์หรือเอาคน
ปิดไปก่อน เอาคน
จับดิ
โอ้ย เกือบล้มพี่น้อง เกือบล้มสนามเมินตมครับหัน
พ่อกิ๊ก
โอ้ย พ่อกิ๊กเมินตม คนให้ขาบ่ดี <laughs> นี่ครับ งามอยู่ครับ ปลา
เกิดเป็นโทรศัพท์ตัวน่ะ
ใส่มุกใส่
ใส่มุก
นี่ครับผม โอ้ งามอยู่ครับ
จ้ะ
หลังที่สองก็งาม อีกหลังครับผม ผมก็ตาไปเทิงครับ ไปไกลน้ำบ่ได้ครับผม งานเพิ่นมีปลิง
อุ้ย อ้าย
อิหยัง
ตรงนี้มีปูด้วย
ปูมีบ่
นี่จ้า
เอ้า
ตัวหนึ่ง
ลูกสาวแห่งมักปูจับดองอยู่
เห็นปูตัวหนึ่งจ้ะแล้วนี่
โอ้โห คือส่งเป็นหลายอยู่ โอ้ย ปลากั้งปลากั้งปูครับผม
ไอ้ปลากั้ง กั้งกับอีปูจ้ะ อันนี้สุดยอดจ้ะ
เอา
เวลาถอยเราฟังแม่จ้า
แล้วก็ล้มอีกแล้วนะ
เป็นห่วงจ้า เมื่อกี้ก็เจออันอีปิงตั้งแต่ตอนใส่แล้วก็เสียวๆจ้ะพี่น้อง ย่านตื่นหน่อยเนาะ
ครับผม โอ้ย
พอดีอีปูเขาใส่ถุงยางเนาะ
แม่นครับ เอาถุงยางมานำ
จ้ะ ง่ายๆบ่ล่ะ เขาสิออกง่ายๆบ่ล่ะอ้าย
ปูครับผม ปูใส่ผ้าแยงเขียวครับผม
มันออกทางขวาง <laughs> หนึ่งแต้ม
ไปบัดครับผม คือบ่หลังนี่
เห็นอยู่
แต่ว่าเป็นน้ำไหลครับผม เอาดีๆเด้อ อย่าโดดน้ำดิ บ่แม่นกบ อย่าสิอยากโดดน้ำ <laughs> ปลากั้งครับผม
กั้งกับปลาซิวคือเก่าอะ
หลายตัวอยู่ ตื่มกันไปเรื่อยๆครับผม หลังละเล็กละน้อยเพราะว่าน้ำหลายส่วนมากปลาเพิ่นก็ บ่ค่อยเข้าปานใดนะครับ
เมื่อกี้ว่าคนใส่ดุ แต่เฮาบ่ทันได้มาใส่แต่คนอื่นเพิ่นใส่ดุแล้วสินะ
เนาะ แม่น
จ้ะ
เอาดูน้ำกันอีกครั้งนี้ครับผม
เบิ่งฝากไว้นำเด้อ
ใส่แล้วก็กู้มานำครับผม เพราะว่าถ้าบ่กู้เมื่อบ่ได้ครับผมเพราะว่าคันฝนตกแห้งย่านน้ำพัดหนีนะครับน้ำลำห้วยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนอยู่ครับ
แม่นบ่ บ่แม่น
บ่ได้ใส่ข้ามคืนไว้ครับ
หลังๆนี่คือ บ่ปานใด
หลังนี้ บ่ปานใดครับผม
เขียว
ให้เมื่อกี้ก็มาเก็บเลยครับหลัง น้อยเดียว คือบ่ <laughs> ดูนำกันครับคือจังเห็นปลาสิลอยๆอยู่ มีแต่ปลาหลุดลอย
กินฟรีบ่
กินฟรีบ่ โอ้
อือฮึ
ตบน้ำออกสิมีอยู่ครับเป็นปลาข้าวหมุนนอนเนาะ
นั่นจ้ะ
ปลาข้าวหมุนปลาซิวเขาหน่อย เนาะ ตื่มกันคือเก่าครับผม
มันก็เจาะใส่จนเป็นเด้อ
ตื่มกันไปอีกครับ อู้ซ้ำนี่ก็หลายเติบไปเด้ครับ
หลายหมกเลยเด้ เอาไปหมกนะคะ
เปลี่ยนจากเฮ็ดมาหากินปลาลองมือครับผมมัน ปลาหมกปลาป่นครับผม เห็นบ่หลังนี่
เห็นไอ้กั้ง
ไอ้กั้งบ่โอ้ยไอ้กั้งก็ดีได้ป่นสลับสมนี่คักเด้ครับ
จ้ะ เห็นไอ้กั้งเห็นคุณกั้ง
ต้มป่นสลับสมสมๆจักหน้อย
เห็นคุณกั้งเพราะว่า น้ำใสนะจ๊ะ เป็นตะปีนลง มันปีนเป็นตะมือลง
อ้าวหลายเติบอยู่ครับ
เห็นคุณกั้งตัวนี้เนาะงานรุดเลย
งานรุดเลยป่ะ
จ้ะ เอาออกก่อน
ทกงานก่อน
เดี๋ยวก็คือโครงไก่
โครงไก่สดครับผม ถ้าหน้าแล้งนี่สิใส่ห้ำน้ำเด้อครับแต่ว่านี่หน้าฝนน้ำไหลก็เลยใส่ห้ำบ่ได้เพิ่นไหลหนีครับ
ตื่น <laughs> ตื่นมือเจ้าของ
หัว ตื่นหันมือเจ้าของ
ตื่นตัวอายน้ำดำ
หัวมันปิงบ่ติ
<laughs> ใช่ <laughs> ระแวงไปเบิดเด้อพี่น้อง
ระแวงปิง อ้าว
จ้ะ
งามอยู่ครับผม ปลาสดๆ จังได๋ล่ะคือจังปิงนมแนมนมแนม
ตื่นกินสีแล้ว
เทื่อแรกปีแรก ปีนี้เทื่อแรกไหม <laughs> บ่ผิดครับ มีบ่
มีอยู่อ่ะ
มีพอได้ตื่มกันอยู่เนาะ ตัวงามอยู่ครับผม
เป็นยังไง
โอ้ มดแดงก็กัดดีขนาดเลย บ่แม่นยามแย่ไข่มดแดงก็กัด
ได้ตองใส่ไว้ด้วยจ้ะพี่น้องกันเพิ่น
ก็ไปต้อง
กันประกัง
พกปลากางยามเพิ่นเต้นออกเนาะ
นี่จ้ะ ติดแน่นแท้ตัวเดียวนะ จ้ะ
คือมิดจิลี เบิ่งครับผม โครงไก่ติ่งน้อยๆ น้ำใสๆ โอ้โห
มีอยู่อ่ะ
มีอยู่ครับผมนะ
บ่ได้ตื่มกันนักจ้า ระวังตกน้ำด้วยจ้าทำตะกล้อง <laughs> เกือบได้มาหัน
ตกน้ำ ตกน้ำทนเลยนะ
ห่อนก็บ่บอก ถ้าอาบน้ำ
<laughs> นะครับ
จ้ะ ทางนี้พวกกิ๊กว่าใส่อาปูก็บ่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง
ปูบ่ค่อยเห็นเนาะ นี่ครับผม
ไม่เห็นปูมาตอมเลย
จังได โอ้เดี๋ยวปลาขาวมุน ปลาซิว
ข้าวมันกับปลาซิวเขา
ปลากั้ง
ปลาซิวเขาหน่อย
เติมกันไป
เพิ่นรุ่นกินฟรีอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นกินอิ่มเพิ่นก็ออกบ่ได้ที่บัดทีนี้ท้องเพิ่นใหญ่ขึ้นเด้
<laughs> เดี๋ยวหลายตื่มกันไปดอกครับผม
จ้ะ
ตาปงไว้เทิงพี่ละ
ที่ใส่ให้เบิ่งเป็นหลังแหลกเนาะ
แม่นครับที่ใส่เบิ่งเป็นหลังแรกครับผม
หลังนี้ มันยาม
เอา ที่แม่นี่ปูปะนะ
แม่นไอ้ เห็นปูอีกหนึ่งแต้มอย่าอาศัยได้นี่
นี่ครับปูครับผมถ้าไม่เห็นเพิ่นก็สิพอมีปูอยู่ครับผม
ไม่นะนะ อย่าอาศัยใหม่เด้อมันสิพาปีนลงเด้
จังไดบ่
มีปูหนึ่งแต้ม
มีสองปูสอง
สอง เห็นหนึ่งแต่ว่าได้สองเนาะ
นะครับ แม่ครับโอ้ดีดีดี
จ้า นี่จ้า
<laughs>
ใส่กระตาก่อนเนาะ
แล้วก็มือลงน้ำแค่ตาก่อนก็ได้
ตุ่มให้เนาะ เบิ่งก่อนหูตุ่มใหญ่ว่าโอ้ยหูตุ่มหน่อย
เนาะเอาออกอย่างเนาะเพิ่น
แม่นจ้ะ ก็พอได้อยู่ดอก
นี่ปู ได้สามแต้มแล้วมื้อนี้ นี่ตัวนี้ครับผม
ใส่
ไปขะแยงครับเพิ่นสิหนีปลา พยายามเอามือตบๆเด้อเพิ่น
เพิ่นสิหนีบคนอันตี้ <laughs> อ้ายว่าสิเอา มันที่ละมันก็กึ่งกลางไปเลยเด้
เก็บอาหารออกครับผมตัวสองใส่เรียบร้อยด้วยครับหันเพิ่นสู้ครับผม
ตัวสาม
<laughs> ตัวสามเลยเนาะ
ตัวสองตัวสาม
นะครับผมสามตัวแล้วครับ
หลังมาเนี่ยเห็นปลาเนี่ย
คือจังซี่จริงๆ
มันจังไดดูชิ ระวังได้อ้ายใหม่ผ้าปีนเด้
<laughs>
ท่วมท่วมท่วม
จังแนมเห็นอีปูนำอยู่เนาะ
โอ้โหเลยอ่ะ
แนมเห็นในน้ำใสๆ
โอ้ยจ้ะ โอ้โห
เอ
โอ
อนั่นหนึ่ง้ตัวอีกครับ
ได้ตัวละไอ้หนึ่งแต้ม
ปูมีแล้วครับผม
พอกี่จอบตัวสิโตน้ำด้วยจ้ะ
เจ้าจะสิโตน้ำ นี่ครับผม
จักเมิ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับปู
นสิโตมาจากหยังเนาะจอบตัวสิโตน่ะ จอบตาสิหล่มใส่น้ำปลาอันนั้นก็ตัวใหญ่อยู่ปลาซิวเขา
นะครับ นะครับผม
ปูก็ตัวใหญ่อยู่จ้ะ
โอ้ เขาทาอยู่ด้วยครับผม
จ้ะ
ปลากระตัวงาม ทั้งอยู่ใต้หินครับผม ส่วนเบื้องหลังใต้หินครับผม ที่นี่ กระปูบ่ครับผม แต่อยากสองฝั่งอยากโคกไง
ทุกปีเขาใส่ได้ปูเนาะ
แต่ปูดีด้วยครับ
แต่ว่ารอบนี้บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ เพราะว่าเนี่ยบางช่วงคนก็ใส่บ่อย มีไหมเนาะมีไหมเนาะคือมิดแท้
มีบ่ มีปูไหม มีจีรีปูบ่มีพ่อโต โอ
บ่มีเลย้อ้าย
มีแต่ป่าเนาะ
จ้ะ
ปูบ่มีครับผม
บ่มีเลยปู
เอา
มันใส่บ่อยเด้อ ผิดหวังเลยหลังนี้ไม่มีปู <laughs> ทุกปีหลังนี้จะถือปูใส่หม่องไหนนะ
ปูเป็นปูขนด้วยครับ
เบิดบ่ สงสัย หรือเขายามเร็วโพดบ่ จ้ะ
ชั่วโมงกว่าบ่เร็วเด้อ แสดงว่าปูเพิ่นบ่ทัน เขา นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับผม หลังที่ใส่ตอนใส่ให้เบิ่งเป็นหลังสุดท้ายนะครับผม
รองสุดท้าย <laughs> แต่ว่ามื้อนี้
แต่ว่าบ่แม่นหลังสุดท้ายเด้หลังหนึ่งเด้อครับ
โอ้
เป็นจังได
ปลาหลายอยู่เลยอ่ะในตุ่ม
ปลาหลายบ่
นี่
อู้
แม่เห็นหลายอยู่
เห็นหลายอยู่เนาะหลังนี้
จ้ะ
เอาเบิ่งครับผม มันสิคือส่งหลายอยู่
ส่งสีน้ำเดือดอยู่นี่
โอ
ห้ลายกว่าโมอีหลีจ้ะพี่น้อง
ยหลายอยู่ครับผมหลังนี้ พูดนะครับผม
ปวด ขาวเลยจ้ะ
พูด โอ้ยเป็นขาวๆเลยบาด
น้องเห็นอะไรก็โมป่า
เพิ่นอยู่หม้องน้ำตกบ่
นั่นมาจ้ะ
เอา คือว่างามอยู่ครับหลังนี้
ใส่น้ำบ่ได้ดิ ครั้งเดียวในพ่อหมกอยู่จ้ะ
ผมครับหลังเดียว
จังสีไข่แน่ได้หน่อยเนาะ
นี่ครับแล้วอยู่หลังหนึ่งด้วยครับผ่านรุ่นน้ำกันหลังสุดท้ายครับผม
เออ หลัง
ปลาใส่มุก ปลากังนี่ก็ต้มป่นได้อยู่ครับ
ครับ
ต้มส่วนนั้นไม่สมครับผมป่นที่ทำไม่สม
จ้ะ
นะครับโอ้
สด
สวยๆ มาดูหลังสุดท้ายน้ำกัน หลังสุดท้าย
หลัง ใช่ ขึ้นมาทีละเนาะอ่ะ
ฮะ
เอาขึ้นมาทีละเนาะ
เอาขึ้นมาเทิงสินะ ปลาดุกบ่แม่นไปคือจังสิติงๆแฮะ
ปูอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
ปูบ่เข้าบ่
ปูอยู่ใต้ตุ่ม
บ่เข้า
เขาอยู่ใต้ตุ่มก็สิบ่เข้าตัว
<laughs>
เห็นอยู่ใต้ตุ่ม หนึ่งตัว แล้วก็ปลากั้ง
ปลากังมีแน่อยู่ครับพอได้ป่นอยู่ครับ
อุ้ยอุ้ย
นั่นนั่น
อุ้ย
นั่น
หลังสุดท้ายโอ้เขาตัวละอายหนึ่งตัว
เอ้า ปูหนึ่งตัวเนาะ
ปูหนึ่งกับปลากั้ง
นะครับแลนลบไปลบมาอยู่ครับ
หลังสุดท้ายก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ โอ้ย พอได้เติมกัน เตะมือ
อ้าว ขู่เมื่อนำครับผม ใส่ขามขึ้นบ่ได้
ใส่ไว้บ่ได้จ้ะ
กระปูอยู่เทิงพุ่นเด้ คือบ่สั่นลงมา
เอา เอาจ้ะ
ปูบ่สั่นลงอีกแล้ว นะครับโอ้หลายๆเติบครับผม กินบ่หมดเด้อครับ มุกบัดเฮ้ยอู้ไปซั่นนะครับผม ปลาซิว ปูนี่ก็ไปปิ้ง
ระวัง ปูจะหนีบ
จิ้มดอง จำดอง
ผัดก็ได้
ผัดน้ำมันหอยปู
ผัด ใส่เต้าหู้
ได้หลายตัวอยู่ด้วยครับปูเดี๋ยวตัวนึง
หาบ่ หาหรือหกเลยล่ะ
เอาขึ้นมามือ นี่ครับผม
1 2 3 4 5ตัว แม่นบ่
ประมาณนี้แหละ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับผม
<laughs> จ้ะ
มาใส่เทือแหลกเนาะครับ
หอม ปลาได้หลายเติบอยู่จ้ะ
ปวดปลากังครับผมเห็นลงเด้ง
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
เก็บตุ่มมันนะครับผม เอาไว้บ่ได้ครับเพราะว่าเทื่อฝนตกแห้งตุ่มสิไหลไปน้ำน้ำ
แม่นจ้ะ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ครับผม
ฝน
บ่คือหน้าแล้งครับผมใส่ขามคืนได้ครับผม
บ่อยากเสี่ยงเนาะ
บ่อยากเสี่ยง
เพิ่งเป็นตุ่มไม้น้ำหรอค่ะพี่น้องเลยบ่ทัน
ตุ่มหัวตะสั่งมาครับผม <laughs> เบิ่งผลงานครับผม
ผลงานวันนี้จ้า ปลาเป็นปลาเด้อจ้ามาเนี่ย เมื่อเช้าแว่เบิ่งเห็ดอยู่เนาะมันเอาออกบ้านมาสายคือบ่หยังจ้ะพี่น้องเห็ดก็แดงบ่เหลือจ้ะ เห็นพี่น้องผู้เพิ่นมาเก็บเพิ่นก็ได้อยู่จ้ะพอได้แกงของเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าเฮา บ่ได้จ้ะออกมาสายก็เลยมาใส่ตุ่มปลาเลยจ้า ก็เป็นหวยเป็นห้องที่เคยมาใส่ปีที่แล้วละจ้ะปีนี้กำลังมาใส่เป็นเทื่อแรกจ้ะ
มีปลากั้งปลาขาวเหรอครับผมปลาซิวเขาครับผม
จ้ะ ใส่เป็น เทื่อแรกของปีก็ถือว่ามันอยู่เนาะพอได้อยู่ได้กิน
มันขึ้นลูกจิก
ฮะ
มีปูครับผมมัน
อันนี้เป็นปูค่ะปูภูเขา
นี่ครับผม ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับผม
ห้าตัว
อ้าว
<laughs> หาแต้มจ้ะพี่น้องพบปันไดเนาะ
นี่ครับผมถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินครับผม
แต่ก็พอได้อยู่ได้กินด้วยจ้า จ้าผลงานคลิปมื้อนี้นะจ้าเป็นคลิปของวันที่18เนาะค่ะ18 ตุลาคม 2568จ้ะแม่กิ๊กพาลงหอยลงหอง หากินหาอยากเพนใหม่เนาะ ถือว่า พอได้อยู่ได้กินจ้ะ เมื่อกี้ก็พ่อกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งน้ำด้วยจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอบคุณสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผม
ฮ้อนขนาด
กลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะเฮ็ดสิออกบ่ไหวฮ้อนเอาขนาด
รอลุ้นนำกันครับผมเฮ็ดสิออกใหม่บ่ครับผม